สี่
ขอถ่ายก่อนแป๊บนึงค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยลืมกดนะ อันนี้ไก่ย่างนะคะ
เจ๊กิน ไม่ต้องซีเรียส
ไก่ย่างแล้ว
เรียบร้อย
ฉันน่ะถ้าฉันอยากอะฉันกินเลยฉันซุย
ก็ส้มตำปูปลาร้า
เอาเลยค่ะ
เลยฉันเฉยๆฉันก็ยังไม่เก็บ
อันนี้ ส้มตำไทยนะคะ
อันนี้ปูปลาร้ารสจัดของใคร
ไม่จัด
อันนี้ตำไทยอ๋อ
นะคะ
นี่ตำไทยของคุณนาย
โอเคอันนี้
ทานด้วยกันค่ะทาน
สาว
ตำไทยค่ะ
ด้วยกันเลย
กินด้วยกันได้
อันนี้เอกเอกเอก
แล้วก็เอามีช้อนกลางเอาช้อนกลางมาวางเลยค่ะ
กินด้วยกันนี่แหละมา
เอาเลยอิ่มแล้ว
ยังไม่ครบนะยังขาดอีก 2-3 อย่างใช่ไหม
อันนี้ใช้ช้อนกลาง
มาพี่เบนกินได้เลยกินเลยกินด้วยกันนี่แหละ
กินเลย ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
ค่ะทานไปเลยค่ะกินด้วยกันนี่แหละ
ดีแล้วอีแม่ก็กินคนละคำครึ่งคำ
ฉันน่ะเครียด
แบ่งกัน ให้เรานั่งสบายหน่อย
อ้าวแจกจานแจกจาน
ไม่บายร้อน
หมุนมาเลยค่ะ เอากระเป๋าแล้วเอากระเป๋าไปวางตรงนั้นก่อนได้ไหมไอ้พวกนี้แหละค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
เอาไปวางเตียงที่
มาของใครนี่
โล่งเลย
แฟน
วางวางหยิบย้ายกระเป๋า
ไอ้ดาวเอาโยนทิ้งไปนะ
ว่าอย่าโยนทิ้งนะคะเสียดาย
ตัวไปไม่เอาไป
อะไรโยนทิ้ง ไหนล่ะจะของ
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาก็ให้เขาไปเดิน
เดี๋ยว
เอาวางไว้แถวนี้ก็ได้แล้วคุณนาย
กลัวเพราะว่า
แดดบังแดดบังบังแดด
จะนั่งก็นั่ง ทำไปยืน
ไม่ให้เขากินไปเขานั่งกินไปไม่ต้องมาห่วงฉัน
พี่ด้วยยืนแล้วสวยสิ
เออไม่ได้
สวยยืนแล้วสวยไง
นางฟ้าก็ต้องยืนสิคะแหม
อย่าห่วงฉัน
เห็นไหม
อย่าห่วงฉั
ว้ายเลยเสียได้
นเลย
รูปหลังมารูป